มันเข้าบ้านครับ มันเข้าบ้าน สงสัยหวยสิออกอะ
27 71 แม่นบ่
เดี๋ยวต้องเบิ่งบ้านเลขที่บ้าน มันสิออกไปหยัง นี่ 271/6 บ้านเลขที่เด้อครับเด้อ 271/6 ครับพี่น้อง บาย ต้องให้มันไป ไป เตะให้ เตะมันมาเรื่อยๆ ให้มันอยู่ตรงประตู ให้มันออกประตูครับ ประตูบ้าน เดี๋ยวเฮาก็สิไปส่องบ้านเลขที่ เพราะว่าบ้านเลขที่หยัง แต่ก็ฮู้อยู่เนาะ บ้านเลขที่ <laughs> เดี๋ยวก่อน หันไปก่อน ไปแล้ว แน่ บ่ไปอีก ลง ปัดเชอะ สิเข้า ลงเดี๋ยวนี้เลย ลงเดี๋ยวนี้เลย เออ ลงสิ บ่ให้มานี่ ไป ลง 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 บ่ยอมลงครับพี่น้อง ปัดเชอะ สิเข้าบ้านอีกแล้ว เลยเข้าบ้านอีกแล้ว ไป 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 นี่ ไป บ่ลงให้ เอาลงเองเลย ปุ๊บ นี่ <laughs> กิ้งคอรอครับ ไป ไปเรื่อยๆ ฮะ อยู่หน้าบ้านแล้ว กิ้งกือ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านเลขที่ครับ
นี่บ้านเลขที่ 271 ครับ แต่ 71 นี่มันออกไปแล้วครับ 271/6 ออกไปแล้วนะ ลองตัดมาให้เบิ่งแหน่ครับว่า เอ๊ะ มันสิออกตัวใด ถ้ามันออกนะครับ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าหวยสิออกมีหยังดอกนะ แต่สมมุติว่าถ้ามันออกบ้านเลขที่เนี่ย มันจะออกตัวใด 27 21 หรือ 71 หรือ 21 16 เอ้ย 16 ก็ออกไปแล้วเนาะ เออ ครับ ออกไปแล้ว เหลืออยู่ตัวใดที่จะออก บอกหน่อยเด้อ พิมพ์มาใต้คลิปนี้ครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ